กูรู้ว่ากูชอบโชว์ทั่วนมกูจะโผล่เรื่องกูนะไอ้เหี้ยกูก็รู้ว่ากูไม่แปลกและที่กูอยากแหกเพราะกูอยากโชว์นะไอ้เหี้ยกูก็รู้ว่ากูมีดีกูโชว์แบบนี้จะทำไมนะไอ้เหี้ยกูก็รู้ว่ากูนมใหญ่ก็กูอยากเปิดให้พ่อมึงดูไงไอ้เหี้ยกูรู้กูไม่ใช่ดาราใครจะว่าใครจะด่าก็ช่างแม่งนะไอ้เหี้ยมึงก็รู้เป็นอาชีพของกูมึงก็ดูกูอยู่จะบ่นทำไมวะไอ้เหี้ยวันไหนถ้ากูไม่โชว์มึงจะนั่งห้ำโผโชว์เองไหมไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่ากูทำคอนเซปต์ทั้งเซตทั้งเซฟมึงรู้ไหมนะไอ้เหี้ยกูรู้ไม่ได้ทำเพื่อเงินไม่น่านะเกิดเป็นคนอย่างมึงนะไอ้เหี้ยแต่สังคมมันต้องการแบบอย่างมึงแหกตาดูบ้างว่ามีคนเหี้ยเหี้ยกูเองไม่ได้อยากดังไม่ได้ขอกระตังใครมาแดกนะไอ้เหี้ยโชว์บนโชว์ล่างโชว์หมดโชว์จนมึงหำหดก็เรื่องของมึงนะไอ้เหี้ยกูอยากโชว์ให้หมาแม่งดูถ้ามึงอยากดูก็เชิญดูนะไอ้เหี้ยมึงมีอารมณ์มีความรู้สึกจนมึงนึกคึกก็ไปยึดหมาสิไอ้เหี้ยศิลปะบ้านพ่อมึงสิโชว์นมโชว์ปีพ่อมึงดูไงไอ้เหี้ยกูแก้ผ้าให้พ่อมึงดูพ่อมึงนั่งกำจูดูกูนะไอ้เหี้ยกูจะเป็นดาราหรือเป็นกะลีแก้ผ้ากี่ทีมึงไม่ได้เอาหรอกไอ้เหี้ย กูมาตอบมึงแล้วไง กูมาตอบมึงแล้วไง พ่อมึงตายแม่มึงตายพ่อมึงตายแม่มึงตายเย็ดแม่ มาตอบมึงแล้วนะ